อ๋อก็เมื่อกี้นะผมจะเข้าเซเว่นซื้อน้ำนะดูทรงแล้วแหละแม่งแม่งเล่นจักรยานผมแน่แม่งเอาแน่ ไม่ได้ปั่นจักรยานนานแล้วเดี๋ยวปั่นจักรยานไปหาที่นั่ง ปั่นกาแฟเล่นๆแล้วก็อีไปตัวหนึ่งโตเล็กๆอันหนึ่ง อันนี้ก็เป็นแก๊สกระป๋อง เตา อันนี้ตัวไม่มีโตนะใส่ได้ไหมเนี่ย อ๋อ ขาดไม่ได้เลย <coughs> หม้อต้มกาแฟฉันหาเบิร์บอะฉันหาอะไรทำไปเรื่อย นี่แค่นี้ก็แน่นเลยเนี่ย โอเครับได้ไม่หนักมาก ก็ไปหาน้ำเอา ผ้าไปสักผืนเดี๋ยว เข้าไปเช็ดโต๊ะเช็ดอะไร โอเค ก็หลังจากเตรียมความพร้อมนะในเรื่องของอุปกรณ์แล้วก็จักรยานนะครับ ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ปั่นจักรยานมานานแล้วนะหลังจากหน้าฝนเนี่ยก็เริ่มมาปั่นแล้วเริ่มกลับมาซ้อมปั่นแล้ว วันนี้ก็มาปั่นจักรยานอีกสักรอบหนึ่งนะฮะ วันนี้ก็กะว่าจะหานะฮะพื้นที่ ชิลๆนะฮะมานั่งต้มกาแฟนะครับแล้วก็ปั่นจักรยานไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็มีพื้นที่ให้เราเลือก ไม่เยอะหรอก หนึ่งในใจของผมเสมอคือในตรงคุ้งบางกระเจ้านะ ก็เป็นที่ที่ผมไปบ่อยที่สุดแล้วก็บรรยากาศมันได้อะมัน มันใกล้กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยก็ไปได้ เราก็มุ่งหน้ามาจาก เส้นพระรามสามนะ แล้วเดี๋ยวนะจะไปขึ้นท่าเรือนะเพื่อที่จะข้าม ไปยังคลองลัดโพนะ ก็วันนี้ออกสายหน่อยนะแดดก็ค่อนข้างร้อนนะแต่จริงแล้วตอนนี้มันเข้าหน้าหนาวแล้วแหละ แต่ก็ไม่รู้หนาวยังไงแดดเปรี้ยงเลย เล่นหนาวซะเหงื่อออกเลยนะก็เดี๋ยวเราจะไปขึ้นเรือนะฮะท่าเรือที่นี่ก็เปิดตั้งแต่ เช้านะปิดทีก็สามทุ่มนะครับตีห้าเปิดตั้งแต่ตีห้านะ สำหรับเส้นทางนี้ที่ใคร ใช้อยู่บ่อยๆก็จะรู้นะมอทรงมอไซค์จักรยานคนเขินก็ สามารถข้ามได้นะก็ค่าบริการตอนนี้ ล่าสุดอยู่ที่ประมาณสิบเอ็ดบาทนะ ถ้าเรือที่จะข้ามไป ฝั่ง ลัดโพนะแล้วก็ถ้าจากฝั่งนู้นมาข้ามมาก็คือเป็น พระรามสามนะ ก็เรารอเรือสักพักหนึ่งนะฮะ เรือก็มาแล้วนะเรือข้ามฟาก เดี๋ยวเราจะเอาจักรยานนะ ขึ้นเรือไปนะเพื่อที่จะข้ามไปฝั่งลัดโพ นะสำหรับ ใครที่ อยู่ในเมืองในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย ในที่เนี้ยคุ้งบางกระเจ้าเนี่ยมีสถานที่ที่ ค่อนข้างสงบบรรยากาศดีแล้วก็มี หลายอย่างกิจกรรมหลายอย่างให้ครอบครัวได้มาเที่ยวกันนะไม่ว่าจะเป็นแบบพายเรือเอยหรือจะมีร้านคาเฟ่ โฮมสเตย์ต่างๆร้านอาหารต่างๆมีพิพิธภัณฑ์ด้วยนะ มีหลายอย่างมากมีสวนสาธารณะนะครับมีพื้นที่สีเขียว มี ที่ดังๆก็จะมีตลาดบางน้ำผึ้งนะที่มีของขาย ใช้สอยนะ แต่ตอนนี้เราก็ ข้ามมาแล้วนะเดี๋ยวเราจะปั่นจักรยาน ออกไป นะครับผมวันนี้ก็คิดว่าน่าจะ ปั่นไม่ไกลมากนะก็วอร์มวอร์มขาไปก่อนนะครับก็พยายามปั่นใกล้ๆไว้ก่อนไม่ต้องไกลมากนะฮะ ก็หลังจากปั่น ข้ามสะพานมาก็เดี๋ยวเราแวะเซเว่นหน่อยนะผมว่าจะ ซื้อน้ำเปล่านะเดี๋ยวเอาไว้ต้มกาแฟกินนะก็เดี๋ยวแวะเซเว่นตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยว ค่อยลุยต่อนะ
อ๋อก็เมื่อกี้นะเมื่อกี้ผมจะเข้าเซเว่นซื้อน้ำนะ ก็มีแบบ ดูทรงแล้วแหละแม่งแม่งเล่นจักรยานผมแน่แม่งเอาแน่ ทีนี้ผมก็ยืนมองผมใช้กล้องนี้ถ่ายมันอยู่นะ ผมก็ดูละมองมันก็มองผม ปุ๊บพอผมยกพอผมพับจักรยานเข้าเซเว่นปุ๊บเท่านั้นแหละแม่งเดินออกไปเลยออกมาอีกทีไม่เจอแล้วคือเมื่อกี้เนี่ยรู้เลยว่าแม่งเอาแน่เอารถผมแน่นอนอ่ะ มันเอารถจักรยานผมแน่นอนนะแต่เมื่อกี้คือว่าก็เลยเอาเข้า เซเว่นไปเลยนะแค่ถ้าจอดอยู่นะไปแน่นอนก็นี่แหละดูไว้ครับไปไหนต้องระวังด้วยนะขนาดเราแบบแค่นี้นะแป๊บเดียวนะ
ไปเดี๋ยวเรามุ่งหน้าลุยไปกันต่อแล้วกันนะเดี๋ยวก็จะหาสักมุมหนึ่งนะ นั่งปั่นกาแฟตอนนี้ผมก็ปั่นมาเรื่อยๆนะก็คิดว่าน่าจะปั่นเข้าตรง วัดจากแดงนะตรงนั้นก็คนจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่อนข้างเงียบนิดนึง ก็เดี๋ยวเราไปดูว่า ตรงไหนจะมี location ไหนที่พอที่จะ นั่งชิลๆ จิบกาแฟแบบสไตล์เบิร์บได้บ้างนะ เอามาทุกอย่าง ลืมเอาแก้วไทเทเนียมเดินป่ามา ก็ไม่มีแก้วนะ ต้มกาแฟเสร็จแล้วด้วย แต่ในกระเป๋ากูมีอะไรบ้างวะ อย่างน้อยจะต้องมีมีดแล้วแหละ พกไว้ กูเอามีดมาปะวะ ต้มกาแฟเสร็จเรียบร้อย ไม่มีแก้ว ลืมเอาแก้วไทเทเนียมมา ทีนี้ก็งานเลยดิ เดี๋ยวขอดูก่อน มีอะไรบ้าง จะไปยากอะไรล่ะ มีมีดบักอยู่ ตัดขวด ทำเป็นแก้วไป ไม่ได้ใช้ตั้งนาน อืม สวยงาม นี่แหละ มีน้ำอยู่พอดี ก็ทำเป็นอเมริกาโน่ไว้ เพราะอเมริกาโน่เนี่ยกาแฟกับน้ำเปล่าแค่นั้นแหละ เอาละ เอาแบบอุ่นๆ ไม่ร้อนมาก เพราะมันไม่ใช่ พลาสติกแบบไอ้นี่ เดี๋ยวไปซีเรียส ชงกาแฟ ชงแบบไหนก็ชงแม่งไปเถอะ เติมน้ำเยอะไปนิด เลยจืดไปหน่อย แต่โอเคอยู่